สวัสดีครับเพชรภาคภูมิ ศิษย์พนัญเชิงครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาแปดวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พนัญเชิงครับ
อยู่ที่จังหวัด
มหาสารคามครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
อะไรนะครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเราอย่างนี้นะตอนนี้
ก็
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆใครอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุ
อายุสิบหกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงน่าจะร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็ห้าสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอแฟนฉันเนาะ
ครับ
เคยต่อยเขาไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย และศึกษาเกมการต่อยเขายัง
ใช่ ก็ศึกษา
เขามวยสไตล์
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
มา วันนี้มาเจอเขาเนาะวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ เตะขา
ก็ตามสไตล์เรา
ใช่ครับ
อ่า ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อย
ต่อยไหนมา
ต่อยที่ ที่ชัยภูมิครับ
อันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
แล้ววันนี้มารังสิตเคยมาต่อยที่นี่ยัง
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยตื่นเต้นไหม
ครับ ตื่นเต้นครับ
<laughs> วันนี้ชั่งต่อยนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่
สี่สิบเก้าครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
มาเกิน มาเกินก็มาวิ่ง ยืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
ผมมาสามครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ต่อยมาทั้งหมด สามสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
มหาสารคามครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอะ ฝากเชียร์
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดี
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ